ท่าน ผู้บริหารธุรกิจ ท่านเจ้าของกิจการ ท่านวิทยากร ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ นับเป็นโอกาสอันดียิ่งอีกครั้งหนึ่ง ที่ทางสำนักงานก.ล.ต.ซึ่งเป็นปีครบ ยี่สิบ ปี ก.ล.ต.ได้มีการจัดกิจกรรมหลาย ด้าน ตลอดปีนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมซึ่งจะมีความจำเป็นและมีความสำคัญ ในทางก.ล.ต.ซึ่งเป็นองค์กรซึ่งมีความมุ่งมั่น ที่จะเกื้อหนุนธุรกิจทุกระดับ ยกระดับความสามารถการลงทุน หวังนำตลาดทุนไทยสู่สากลให้ได้ เพราะฉะนั้น ในพันธกิจของเรานั้น จึง มุ่งหมายที่จะเกื้อหนุนธุรกิจหรือกิจการทุกประเภททุกระดับ ใน กิจการขนาดใหญ่ เราก็ได้มีเครื่องมือกลไกต่างๆที่ดำเนินการมาแล้ว นะครับในเรื่องการที่ จะจัดให้มี Holding Company ประกาศเกณฑ์ให้มีผลตั้งแต่หนึ่งกันยายนที่จะถึงนี้ ซึ่งรูปแบบ Holding Company นี้จะเป็นรูปแบบที่ให้บริษัทที่ถือหุ้นบริษัทอื่นอีกทีสามารถเข้าจดทะเบียนในตลาดทรัพย์ได้ เครื่องมือนี้จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งให้ธุรกิจจัดรูป องค์กรตัวเองให้มีความเหมาะสมมีความพร้อม ในการเข้าถึงทุนได้มากขึ้น ธุรกิจจำนวนไม่น้อยมีบริษัทลูกเป็นจำนวนร้อยๆบริษัท และมีหลากหลายธุรกิจหลากหลายประเภทอุตสาหกรรมมากการจัดกลุ่มช่วยทำให้สามารถระดมทุน เข้าไปในแต่ละธุรกิจที่ตนเองเกี่ยวข้อง ธุรกิจก่อสร้างอาจจะทำธุรกิจ โรงไฟฟ้าน้ำประปา นิคม ธุรกิจอื่นๆอีกได้มากมายหลายอย่าง การที่อยู่ในรูปของบริษัทเดียวกันทั้งหมดนั้นย่อมเป็นที่เข้าใจมูลค่าลำบากสำหรับผู้ที่จะลงทุน ดังนั้น Holding Company จึงเป็นเครื่องมือหนึ่งในการที่ช่วยทำให้ กลไกนี้เกื้อหนุนเข้ามาได้รวมทั้งบริษัทในประเทศข้างบ้านของเราก็สามารถเข้าจดทะเบียนด้วยผ่านกลไก Holding อันนี้ หรือบริษัทไทยที่ลงทุนในต่างประเทศก็สามารถที่จะนำเข้าจดทะเบียนภายใต้โครงสร้างนี้เช่น บริษัทที่ไปสร้างโรงไฟฟ้าในประเทศลาวพม่าเขมร ก็สามารถจัดตั้ง holding และถือหุ้นโรงไฟฟ้าเหล่านั้นระดมทุนผ่าน holding ในประเทศไทย ประเทศไทยเราก็จะก้าวสู่การเป็นประตูสู่การลงทุน ในขอบฟ้าใหม่ในอนาคตข้างหน้านี้ได้มากมาย อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของการเกื้อหนุนธุรกิจขนาดใหญ่ สำหรับธุรกิจขนาดเล็กขนาดกลางเราก็ไม่ได้มองข้าม หรือธุรกิจที่เริ่มต้นตั้งต้นกิจการเราก็ไม่มองข้าม ซึ่งมีความสำคัญไม่น้อยโครงการที่เราเริ่มต้นไปแล้วเช่นโครงการหุ้นใหม่ความภูมิใจของจังหวัด โดยพยายามผลักดันให้บริษัททั่วประเทศของเราเนี่ยมีความเข้มแข็งขึ้นนะครับเนื่องจากว่า เอ อี ซี ที่มาถึงนี้ไม่ได้ครอบคลุมทั้งกรุงเทพมหานครครอบคลุมทั้งประเทศไทย นั้นความจำเป็นที่ต้องให้ธุรกิจทุกจังหวัดนั้นเข้มแข็งก็มีความสำคัญ ซึ่งได้ผลอย่างมากที่บริษัททั่วประเทศตื่นตัว มาเข้าโครงการหนึ่งร้อยสี่บริษัทมาจากหลากหลายประเภทอุตสาหกรรมมากและมาจากสามสิบห้าจังหวัดทั่วประเทศไทยนะครับ ซึ่งก็เป็นข้อน่ายินดีและก็น่า ชื่นชมพอสมควรและที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือว่าเราได้พบช้างเผือกจำนวนมาก ซึ่งแสดงให้เห็นประเทศไทยนั้นมีบริษัทที่ดีมีคุณภาพอยู่ทั่วประเทศไทยทีเดียวนะครับ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของโครงการในการที่เข้าไปดูแลธุรกิจต่างจังหวัด นะครับเพราะพบว่าบริษัทที่จดทะเบียนตลาดทรัพย์ณนี้เนี่ยที่มาจากต่างจังหวัดมีเพียง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ สำหรับธุรกิจ ขนาดเล็กขนาดกลางซึ่งเราก็ได้ประกาศโครงการไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาคือโครงการหุ้นกู้ เอส เอ็ม อี ให้โอกาสแก่ธุรกิจ เอส เอ็ม อี นั้นสามารถที่จะ เข้าถึงแหล่งทุนได้อีกทางหนึ่ง รวมทั้งความร่วมมือกับบริษัทเครดิตเครดิตเรตติ้งเอเจนซี่ในการที่จะ ลดหย่อน เป็นกรณีพิเศษนะครับเป็นอัตราพิเศษให้กับธุรกิจ เอส เอ็ม อี ที่ประสงค์จะเรตติ้งในช่วงนี้นะครับและหาก ก้าวหน้าไปถึงขั้นระดมการออกหุ้นกู้ได้โดยเครดิตเรตติ้งที่ประสงค์นั้น ก็เราจะยกเว้นค่าธรรมเนียมในการยื่น ต่างๆของก.ล.ต.และของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยเช่นเดียวกันอันนี้ก็เป็นความพยายามที่จะให้ เอส เอ็ม อี นั้นเริ่มต้น เข้าใจตลาดทุนเข้าใจโอกาสในการลงทุนหลากหลายวิธี นะครับส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งที่ ต้องเรียนให้ทราบว่าธุรกิจ เอส เอ็ม อี นั้น ก่อตั้งขึ้นมาทำธุรกิจขึ้นมานั้นก็ยัง ยังไม่แข็งแรงปัญหาธุรกิจก็คือเป็นเรื่องของการขาดทุนทรัพย์หรือขาดเงินทุนที่จะไปขยายกิจการ ซึ่งขณะนี้เนี่ยต้องเรียนว่าเรามี เอส เอ็ม อี อยู่ทั่วประเทศไทยเนี่ย มากกว่าประมาณสามล้านราย นะครับมีกำลังเศรษฐกิจเป็นสัดส่วน จี ดี พี ประมาณ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับและก็มีการจ้างงานมากกว่าสิบกว่าล้านคน ซึ่งถือว่าเป็นกำลังสำคัญของประเทศแต่หาก เอส เอ็ม อี เหล่านี้เข้มแข็งขึ้นเข้าถึงทุนได้ดีขึ้น เราก็จะเห็นความเข้มแข็งของเศรษฐกิจไทยมากขึ้น เอส เอ็ม อี จึงเป็นสายเลือดใหญ่สายเลือดหนึ่ง ในกระบวนการดังกล่าวนี้เนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทำให้ เอส เอ็ม อี นั้นเข้าถึงแหล่งทุนให้ได้ โดยธุรกิจที่เพิ่งเริ่มต้นหรือยังตั้งหลักมาไม่นาน แต่มีศักยภาพสูงเนี่ยได้เข้าถึงแหล่งทุนนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยเราในฐานะก.ล.ต.เองต้องสร้างกลไกสร้างเครื่องมือมารองรับเรื่องนี้ ให้มีเครื่องมือทางการเงินในการระดมทุนให้กับธุรกิจที่ยังเริ่มต้นอยู่นะครับ ซึ่งในคำว่าตลาดทุนนั้น บางคนอาจจะนึกเพียงว่าการเอาหุ้นมาเสนอขาย ไอ พี โอ แล้วก็ไปเทรดในตลาดหลักทรัพย์ ความจริงตลาดทุนนั้นมีความหมายกว้างขวางไปทุกด้านนะครับ ในส่วนหนึ่งที่สำคัญมากก็คือเป็น ตลาดที่กว้างขวางถึงธุรกิจที่เริ่มต้นด้วยเช่นเดียวกัน กลุ่มนี้เราเรียกว่าตลาดเงินร่วมลงทุน หรือถ้าจะเรียกเป็นภาษาอังกฤษกว้างๆก็เรียกว่า private equity ความหมายก็คือว่าเป็นธุรกิจที่เอาเงินไปลงทุนในกิจการอื่น โดยเฉพาะยิ่งกิจการที่มีศักยภาพมีอนาคตที่ โอกาสสูงที่จะเติบโตต่อไป แต่อาจจะยัง มีอายุการประกอบกิจการไม่นาน ศักยภาพชัดเจน แต่ว่าขาดแหล่งทุน และการบริหารจัดการยังไม่เป็นที่ยอมรับเท่าไหร่นัก ก็ทำให้โอกาสจะหาแหล่งทุนอื่นยาก จึงต้องอาศัยแหล่งทุนซึ่งมีความเข้าใจ Private Equity Fund หรือว่า Private Equity เป็นกิจการซึ่งนำเงินไปลงในธุรกิจเหล่านี้นะครับ ซึ่งต้องเรียนว่า มีความจำเป็นในระบบเศรษฐกิจอย่างมาก และตลาดทุนกลุ่มนี้เรายังไม่พัฒนาเท่าที่ควร ถ้าจะว่าประเทศไทยเราถือว่ายังมีน้อยมากหรือแทบจะมองไม่เห็นเลยก็ได้ เมื่อเป็นต้นน้ำที่ไม่มีปลายน้ำก็เกิดยาก ไม่มีเงินไปร่วมลงทุน ก็ไม่มีธุรกิจจะโตต่อไปได้ เพราะฉะนั้นความเข้มแข็งของเศรษฐกิจไทยก็จะไม่ดีเท่าที่ควร เราจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องหันมาให้ความสำคัญกับธุรกิจ เงินร่วมลงทุนอย่างยิ่ง ซึ่งเป็นต้นทาน ต้นทานของกระแสเงินที่เข้ามาในระบบเศรษฐกิจที่สำคัญมาก นั้นโดยคำจัดความง่ายๆ Private Equity Fund ก็คือธุรกิจที่นำเงินไปร่วมลงทุนกับกิจการทั้งหลาย เพื่อปรับโครงสร้างกิจการเพื่อเสริมศักยภาพให้เข้มแข็งนะครับ ในกิจการซึ่งอาจจะเริ่มต้นใหม่ๆ ถ้าเริ่มต้นใหม่ๆ เรามักจะเรียกชื่อ subset ไปว่าเป็น Venture Capital Fund แต่ Private Equity Fund เป็นคำที่กว้างขวาง รวมไปถึงกิจการซึ่งอาจจะยังไม่ อาจจะเกิดใหม่ หรืออาจจะเติบโตมาระยะหนึ่งแล้วต้องการปรับโครงสร้างก็ย่อมได้ทั้งสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นจึงเป็นคำที่กว้างขวางกว่า หวังผลอะไร หวังผลที่จะได้ผลตอบแทนจากลงทุน นะครับ หวังผลที่จะได้ปรับปรุงบริษัทให้มีมูลค่าเพิ่ม และถ้าสามารถผลักดันเข้าสู่ตลาดทุนได้ บริษัทหรือกิจการร่วมลงทุนเหล่านั้นก็จะสามารถที่จะ exit นะครับ ขายออกไปบางส่วนหรือขายทั้งหมดเพื่อทำกำไรนำเงินกำไรนั้นไปลงทุนในกิจการที่มีศักยภาพต่อไป เพราะนี่เป็นธุรกิจเงินร่วมลงทุน จึงจำเป็นต้องลงทุนต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งจึงเห็นว่าเป็นแหล่งทุนที่สำคัญในระบบเศรษฐกิจอย่างยิ่งนะครับ คำว่าร่วมลงทุนนั้นเป็นคำที่ชัดเจนดีครับ ไปร่วมลงทุน นั้นก็คือว่าบริษัทที่ไปลงทุนนั้นๆเนี่ยก็ไม่ต้องมาจ่ายเงินปันไม่ต้องมาจ่ายดอกเบี้ยหรือเงิน หนี้คืนเพราะไม่ใช่หนี้เป็นเงินร่วมลงทุน ที่สำคัญข้อที่สองคำว่าร่วมลงทุนแปลว่าบริษัทเห็นศักยภาพของบริษัท จึงไม่มีเป้าหมายอะไรที่จะไปครอบงำกิจการ เข้าไปเป็นเจ้าของ เข้าไปเทคเป็นเจ้าของ เพราะว่าไปร่วมลงทุนเพราะเห็นว่าบริษัทนั้นมีศักยภาพมีคุณภาพ มีความสามารถ และผู้บริหารมีความสามารถนะครับ จึงไม่มีจุดมุ่งหมายอะไรที่จะไปครอบงำกิจการ เพราะคำว่าร่วมลงทุนนั้นเป็นคำที่ชัดเจนดีมาก คือไปร่วมลงทุนกับบริษัทที่มีศักยภาพมีอนาคต แต่ไปเติมเสริมความดีที่ตัวเองมีอยู่หลายอย่าง เช่นประสบการณ์ในการเข้าลงทุนมาก่อน มีความเชี่ยวชาญหลายอย่าง และมีประกอบการที่เคยประสบการณ์มามาก ก็อาจจะช่วยปรับปรุงบริษัทให้มี ศักยภาพ มีระบบการจัดการที่ดี และที่สำคัญมากก็มักจะเข้าไปวางระบบด้วย เพราะตนเองก็มีเดิมพัน นั้นบริษัทเหล่านี้ก็จะมีระบบการจัดการที่ดีขึ้น จากการที่เราได้ประเมินบริษัทที่มายื่นขอ filing ไอ พี โอ ของเรา เพราะว่าบริษัทที่มี ลักษณะที่มีการจัดการที่ดี จำนวนไม่น้อยมาจากการที่มี private equity fund ไปลงทุนไว้ นั้นจึงเป็นข้อดีข้อหนึ่ง ซึ่ง private equity fund นั้นจะปรับปรุงมีระบบต่างๆ ผู้สอบบัญชีที่ดี มีระบบบัญชีที่ดี เพราะว่าตนเองก็มีเดิมพันในความสำเร็จในกิจการนั้นด้วย จึงจำเป็นต้องตรวจสอบประเมินผลดูแลกิจการด้วย เพราะฉะนั้นจะเห็นว่ากิจการร่วมลงทุนนั้นมีคุณประโยชน์หลายอย่าง นะครับ เข้าไปร่วมลงทุน เข้าไปพัฒนาบริษัท เข้าไปปรับปรุงระบบจัดการ รวมทั้งให้คำแนะนำหลายอย่างที่ตัวเองมี หรือดึงความรู้ความเข้าใจหรือโอกาสต่างๆมาสู่บริษัทธุรกิจเหล่านั้นด้วยนะครับ นี่คือแนวทางที่ Private Equity Fund นั้นได้ดำเนินงานนะครับ แน่นอนการเดิมพันของเขาก็สูงทีเดียว เพราะว่าหากสำเร็จบริษัทก็สามารถ exit เข้าตลาดหลักทรัพย์ทำกำไรได้พอสมควรนะครับแน่นอนธุรกิจจำนวนไม่น้อยก็อาจจะไม่ประสบความสำเร็จดังที่คาดหมายก็ได้นั้นเขาก็หวังว่าส่วนกำไรเหล่านั้น return เหล่านั้นจะไป cover ไปชดเชยส่วนที่ขาดทุนของเขาเหมือนกัน แต่โดยรวมส่วนใหญ่บริษัท private equity fund ที่เก่งที่มีความสามารถพัฒนาในระดับหนึ่งแล้วก็จะ มีความสามารถที่อยู่ได้อย่างดี ผลประกอบการที่ดี คืนผลกำไรให้แก่ผู้ถือหน่วยลงทุนหรือผู้ลงทุนใน Private Equity Fund นี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปแบบลักษณะที่กล่าวถึงนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากจะเรียนให้ทราบว่า Private Equity Fund นั้นเป็นพันธมิตรที่ดีของธุรกิจ เพราะฉะนั้นอยากจะแก้ความเข้าใจบางคนเป็นเจ้าของกิจการก็กังวลใจว่ามีคนอื่นมาใหม่ๆจะเข้ามาครอบงำกิจการ โดยปรัชญาของ Private Equity Fund นั้นไม่เคยประสงค์จะเป็นเจ้าของกิจการ เพราะเป็นปรัชญาของการมาร่วมลงทุนนะครับคำว่าร่วมลงทุนแปลว่าไปร่วมลงทุนกับกิจการที่ตนเองมั่นใจว่าจะมีศักยภาพสูงในอนาคต พร้อมกับตนเองที่เข้าไปช่วยเสริมให้มี การพัฒนาก้าวหน้าขึ้น และโอกาสข้างหน้าก็จะเติบโตต่อไป ซึ่งแน่นอนครับถ้าเรามีธุรกิจที่มีความเข้มแข็งมีความสามารถมากขึ้น เก่งขึ้น และมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้น มีระบบที่ดีขึ้น ย่อมทำให้ระบบเศรษฐกิจของเรามีความเข้มแข็งมั่นคงยิ่งขึ้น ถ้าเรามีบริษัทเหล่านี้เติบโตได้จำนวนมาก กองหนึ่งสมมติว่า หนึ่งพัน ล้าน ลงไปในประมาณ ห้าสิบ บริษัท บริษัทละ ยี่สิบ ล้านสมมตินะครับ ก็จะทำให้เกิดบริษัทที่ดีๆขึ้น ห้าสิบ บริษัท Success สัก ยี่สิบ บริษัท แค่นี้ก็สามารถจ้างงานพัฒนา ประสิทธิภาพการผลิต ความเข้มแข็งให้กับประเทศได้มากมายนะครับนั้นจึงกล่าวได้ว่า Private Equity Fund หรือ พี อี นั้นก็เป็นตัวคูณที่สำคัญมาในระบบเศรษฐกิจ เป็นต้นน้ำ เป็น multiplier ที่สำคัญของระบบเศรษฐกิจนั้นถ้าเราสามารถส่งเสริมให้ Private Equity Fund หรือ พี อี นั้นมีความเข้มแข็ง ก็จะเป็นการเสริมให้ธุรกิจในประเทศไทยเข้มแข็งไปในตัวด้วย อันนี้ก็จะเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ในต่างประเทศนั้นพัฒนาก้าวหน้ามามากแล้ว อย่างประเทศสหรัฐอเมริกา ยุโรป อังกฤษ แคนาดา หรือในประเทศในเอเชีย สิงคโปร์ สิงคโปร์ ฮ่องกง เหล่านี้ก็มีบทบาทอย่างมากของ พี อี หรือ Private Private Equity ที่ว่าไว้นี้นะครับ มีการพัฒนาไปเป็นแหล่งทุนที่สำคัญมากมายนะครับ กิจการใหม่ๆที่เคยเกิดเมื่อยุค สตีฟ จ็อบส์ เริ่มตั้ง Apple คอมพิวเตอร์ขึ้นมาก็ต้องอาศัยจากแหล่งทุนที่ว่าไว้นี้นะครับ เช่นเดียวกัน หรือบริษัทในตลาดทรัพย์หลายบริษัททีเดียวก็ที่เข้าไปประสบความสำเร็จในตลาดทรัพย์เวลานี้นะครับ ซึ่งก็เป็นบริษัทที่เริ่มต้นโดยมี Private Equity เข้าไปร่วมด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวท่านจะได้ฟังจาก ผู้บริหารของบริษัทเหล่านี้ด้วยนะครับ ซึ่งมีทั้ง บริษัทที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ บริษัทที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมนะครับ เดี๋ยวท่านจะได้ฟังต่อไปว่าท่านทั้งสองเนี่ยทั้งสองท่านเนี่ยซึ่งมีส่วนร่วม โดยมี Private Equity Fund มาร่วมลงทุนประสบความสำเร็จระดับอย่างไรนะครับ บาง Private Equity Fund ก็ยังถืออยู่เวลานี้นะครับ ก็อยากจะท่านมีโอกาสได้ฟังข้อเสนอแนะข้อแลกเปลี่ยนก็จะเห็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับ ด้วยเหตุดังกล่าวนี้นะครับเราจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องเกื้อหนุนพัฒนาธุรกิจทุกระดับและก็ต้องพยายามอย่างยิ่งทำให้ Private Equity Fund นั้นเป็นตลาดทุนที่มีบทบาทมากยิ่งขึ้น แน่นอนครับเราก็มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อง มานั่งคิดโครงสร้างที่จะส่งเสริมให้ธุรกิจ Private Equity หรือว่ากิจการร่วมลงทุนนั้นเติบโตเข้มแข็งขึ้นให้ได้ได้อย่างไรนะครับ ก.ล.ต.เองก็ได้เริ่มดำเนินงาน ในห้าแนวทางไปแล้วนะครับหลายอย่างก็สำเร็จไปแล้วหลายอย่างก็อยู่ระหว่างการนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับข้อแรกก็คือว่าเราได้ปรับปรุงหลักเกณฑ์ ให้การบริหารกิจการเงินร่วมลงทุนนี้เดิมทีกำหนดว่าเป็นต้องมาขอใบอนุญาตเป็นบริษัทหลักทรัพย์เราก็ได้ปลดออกนะครับว่าบริษัทการกิจการร่วมลงทุนนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นบริษัทบริษัทหลักทรัพย์เพื่อให้เกิดความคล่องตัวขึ้นเพราะกระบวนการเป็นบริษัทหลักทรัพย์มันมีขั้นตอนมีกติกามีอะไรหลายอย่างมากมายนะครับเมื่อปลดออกเช่นนี้แล้วเนี่ยก็ทำให้มีความคล่องตัวบริษัทก็สามารถจัดตั้งขึ้นระดมที่จะดำเนินการเพื่อเงินลงทุนได้อันนี้ก็จะเกิดความคล่องตัวนี่คือ ยุทธศาสตร์ข้อแรกที่เราเริ่มต้นผลักดันเรื่องนี้และก็ได้ดำเนินการไปแล้วนะครับในส่วนที่สองเนี่ย เราจะให้กิจการหรือกองเงินร่วมลงทุนนี้เนี่ยมีรูปแบบได้หลายรูปแบบมากขึ้นนะครับ ซึ่งเราก็จะนำหลักเกณฑ์ของระบบ Trust มาใช้เพื่อให้โอกาสแก่ผู้ที่จะจัดตั้งรูปแบบเงินลงทุนนี้มีหลายลักษณะได้นะครับเพื่อเป็นความคล่องตัวว่าจะใช้รูปไหนก็ตามแต่ท่านต้องการนะครับรูป Trust หรือรูปอื่นๆเราก็มี ทางเลือกให้บ้างนะครับ อย่างไรก็ตามนี่ก็เป็นขั้นตอนซึ่งเราจะประกาศเกณฑ์ต่อไปในข้อที่สองนี้ข้อที่สามเนี่ยก็สำคัญมากก็คือว่า เราได้ปรึกษาประสานงาน กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องระดับนโยบายภาษีนะครับเพราะว่าข้อติดขัดข้อหนึ่งที่เราอยากเห็นการเติบโตนั้นก็คือว่า มีประโยชน์ทางภาษีเพื่อจะเกื้อหนุนเพราะถ้าเราทำให้ private equity หรือกิจการลงทุนนั้นเกิดได้เนี่ย มันก็จะทำให้ตัวคูณมันเพิ่มขึ้น ถ้ากิจการหนึ่งสามารถช่วยทำให้ธุรกิจมาเข้มแข็งขึ้นทั้งร้อยรายนะครับถ้ามันเกิด private equity fund ได้จำนวนสิบมันก็เป็นพันรายถ้าเป็นร้อยรายมันก็เป็นหมื่นราย นะครับนั่นก็แปลว่าเศรษฐกิจเราก็จะขับเคลื่อนมีบริษัทที่เข้มแข็งเป็นจำนวนพันจำนวนหมื่นรายเกิดขึ้นจ้างงานได้จำนวนมากมายเก็บภาษีนิติบุคคลได้เพิ่มขึ้นเก็บภาษี บุคคลรายได้บุคคลไม่เพิ่มขึ้นมีคนมีรายได้มากขึ้นก็ไปซื้อข้าวซื้อของแล้วก็เก็บแวตได้มากขึ้นที่สำคัญก็เกิดการหมุนเวียนเศรษฐกิจมากขึ้นเกิดการต่อยอดเกิดพัฒนาอีกหลายอย่างนำมาซึ่งการนำเข้าเงินตราส่งออกได้ต่อไปในอนาคตด้วยจะเห็นว่าพวกนี้เราจะเก็บภาษีได้อีกมากมายในอนาคตนะครับแต่ถ้าเกิดเราไปสกัดไม่ให้ตัวต้นทางเกิดแล้วเนี่ยปลายทางก็คงจะหายากนั้นจึงคิดว่าการจะมานั่งเก็บภาษีณจุดต้นทางก็เลยทำทุกอย่างไม่เกิดเราคิดว่าถ้าเราแก้ไขต้นทางได้ปลายทางก็จะเกิดประโยชน์ก้าวหน้ามากมายนั้นแนวความคิดที่อยากเห็นการจัดเก็บภาษีเนี่ยเป็น taxation for development มากขึ้นมากกว่ามุ่งหมายจะเก็บรายได้ณจุดเริ่มต้นนะครับอันนี้ก็ได้ประสานทางสรรพากร เพื่อที่จะหารือในเรื่องนี้ที่ยกเว้นภาษีในส่วนนี้ซึ่งก็ได้รับการตอบรับที่ดีอย่างไรก็ตามทั้งหมดนี้ก็รอขั้นตอนในรายละเอียดที่จะประกาศต่อไปในอนาคตนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยอาจจะมีมุ่งหมายชัดเจนว่า สำหรับกิจการประเภทใดที่ กิจการเงินร่วมลงทุนจะไปลงทุน นะครับก็อาจจะกำหนดว่าเป็นกิจการที่ลักษณะเป็นพัฒนาขีดความสามารถ โดยอาศัย ด้าน เทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์เป็นพื้นฐานด้วยนะเพื่อส่งเสริมให้เกิด การพัฒนาที่ยั่งยืนมากขึ้น และก็แน่นอนธุรกิจที่มันทำลายสิ่งแวดล้อมเป็นต้นเราอาจจะกำหนดลักษณะธุรกิจเป็นกว้างๆในแนวนั้นนะครับแปลว่าธุรกิจทั้งหลายที่อาศัยเทคโนโลยีหรือ science base เนี่ยก็ได้รับการยกเว้นนะครับกองนั้นเช่นกองนั้นหนึ่งร้อยล้านสมมตินำไปลงทุน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในธุรกิจนี้ไอ้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของของกองนี้ก็จะยกการยกเว้นส่วนอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ท่านอาจจะไปลงอย่างอื่นๆก็ไม่ว่ากัน ก็คือจะจัดให้มันโปรราต้าของการรับการยกเว้นภาษีในส่วนนี้นะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางที่เกิดขึ้นเพราะถ้าเราไประบุว่าทั้งกองของท่านทั้งกองท่านต้องไปลงในเฉพาะธุรกิจประเภทนี้หมดมันก็อาจจะขัดความรู้สึก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะก็อาจจะให้โอกาสว่าเป็นโปรราต้าเช่นพันล้านเจ็ดร้อยล้านไปลงพวกนี้ท่านก็ได้รับการดูแลภาษีในส่วนเจ็ดร้อยล้านนี้เป็นต้นไอ้สามร้อยล้านไปลงทุนอะไรก็ได้ก็อาจจะได้รับยกเว้นภาษีอันนี้ก็เป็นแนวทางหนึ่งเพื่อทำให้เกิดโอกาสนะครับในการที่จะขับเคลื่อนให้อุตสาหกรรมที่เราประสงค์จะให้มีการพัฒนาต่อยอดเพิ่มมูลค่าเพิ่มนะครับอันนี้ก็พยายามทำอยู่นะครับซึ่งก็ได้รับการตอบรับดีพอสมควรซึ่งคิดว่าอาจจะมีโอกาสเห็นรูปแบบการให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีให้แก่ กิจการ กองร่วมลงทุนนี้นะครับให้เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าทำได้ก็จะเป็นผลดีอย่างยิ่ง ในยุทธศาสตร์ที่สี่เนี่ยเราก็ได้ร่วมกับหน่วยงานอีกหลายหน่วยงานนะครับ หลายหน่วยงานนะครับเพื่อที่จะสนับสนุนให้กิจการเงินร่วมลงทุนนั้นมันความเข้มแข็งเกิดขึ้นนะครับซึ่งพยายามทำอยู่เช่นได้เชิญสวทชนะครับซึ่งมีความสามารถในการพัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนะครับอยู่แล้วแล้วก็ให้มาช่วยพัฒนาระบบบริษัทธุรกิจที่ไปลงทุนนั้นให้มีการเพิ่มมูลค่าทางธุรกิจมากขึ้นมูลค่าทางสินค้ามากขึ้นนะครับอันนี้ก็รวมทั้งสวทชเองก็มี การที่ไปพัฒนาให้บริษัทเหล่านี้เติบโตขึ้นมาในทางเทคโนโลยี base อยู่แล้วนั้น วี ซี Fund เหล่านั้นก็อาจหรือว่า Private Equity Fund เหล่านั้นก็อาจจะลองไปศึกษาไปเลือกไปดู target บริษัทเหล่านั้นเป็นเป้าหมายในการให้ความร่วมลงทุนก็ได้นะครับซึ่งผมอยากยกตัวอย่างให้เห็นชัดเจนว่าจริงๆแล้วถ้าเราเกื้อหนุนดีๆโอกาสของธุรกิจไทยที่มาจากพื้นฐานวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี base อาจจะพัฒนาได้อย่างดีก็ได้ในอนาคต ซึ่งตัวอย่างหนึ่งก็ตามนะครับเช่นตัวอย่างบริษัทหนึ่งเนี่ยเป็นเด็กไทยนะครับเด็กจังหวัดโคราชนะครับเรียนอยู่ชั้นมหาวิทยาลัยปีหนึ่งปีสองก็พยายามคิดทำธุรกิจหลายอย่างจนประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ไม่ได้เรียนซื้อต่อนะครับ มากลับมาเรียนตอนหลังนะครับบริษัทนี้ก็ได้รับการยกย่องจาก World Economic Forum นะครับให้เป็นสามร้อยบริษัทดีเด่นนะครับทางด้านเทคโนโลยี Innovation ดีเด่นสามร้อยบริษัทนะครับ World Economic Forum นะครับที่ดาวอสได้เลือกบริษัทนี้เป็นหนึ่งในสามร้อย บริษัท Innovation ดีเด่น นะครับซึ่งอันนี้ก็น่าภูมิใจเป็นของคนไทยนะครับซึ่ง ตอนนี้ก็ก้าวหน้าไปพอสมควรแล้วนะครับมีต่างประเทศเสนอขอซื้อบริษัทนี้เลยนะครับเราก็กังวลใจอยู่นะครับบริษัทต่างประเทศไม่ว่าในเกาหลีในยุโรปในอเมริกาก็มาขอซื้อนะครับ นะครับมีประเทศหนึ่งนะครับข้างบ้านเราบอกไม่ซื้อไม่เป็นไรไม่ไม่ขายก็ไม่ซื้อแต่ขอเชิญให้ย้ายไปอยู่ประเทศนั้นและจะให้ citizenship หมดนะครับประเทศนี้เป็นเกาะเล็กๆคู่แข่งของเราเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นตัวอย่างหนึ่งให้เห็นว่าเขาทำทุกที่ทางที่จะดึงบริษัทที่มีคุณภาพเข้าประเทศของตนเองนะครับอันนี้ก็เป็นโอกาสของ private equity ที่จะเข้าไปเกื้อหนุนธุรกิจนี้ให้เกิดขึ้นให้อยู่ได้ต่อไปในอนาคตอีกตัวอย่างง่ายๆก็คือเด็กไทยคนหนึ่งซึ่งเก่งด้าน material science มากอยู่ในอเมริกากลับมาร่วมกันตั้งบริษัทขึ้นมาผลิตเซรามิกใย สังเคราะห์ที่มีความทนทานได้ นะครับทุนจดทะเบียนหนึ่งร้อยสองล้านบาทนะครับพัฒนาจนสำเร็จแต่ว่าระหว่างพัฒนาและพัฒนาตลาดนี่แหละครับหมดเงินทุนไปเยอะนะครับบริษัทตอนนี้มีทุนเหลือแค่สี่สิบกว่าล้านหมดไปหกสิบกว่าล้านขาดทุนสะสมนะครับก็เรียกว่าในช่วงที่ยาวเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่า Valley of Death ก็คือ หุบเหวปีศาจนะครับมันจะขึ้นมาได้ใช้เวลายาวมากบริษัทนี้ก็ส่งออกสินค้าไปต่างประเทศมีผู้ซื้อไป พัฒนาเป็นเสื้อเกราะ แล้วส่งกลับมาขายประเทศเราอีกทีหนึ่งนะครับก็น่าเสียดายอยู่พอสมควรว่าเราน่าจะผลิตเสื้อเกราะในเมืองไทยได้เองนะครับเพราะวัตถุดิบมาจากบริษัทนี้นะครับก็ฝากท่านทั้งหลายที่ดูแล private equity ท่านสนใจไหมบริษัทนี้ก็ลองไปเจรจาดูนะครับ มีขาดทุนอยู่ประมาณ ห้าหกสิบ ล้านบาทนะครับแต่มีศักยภาพพอสมควรนะเรานี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่อยากจะเห็นโอกาสของการพัฒนาพวกนี้เกิดขึ้น เราก็เลยพยายามอย่างยิ่งที่จะร่วมมือกับหลายหน่วยงานเพื่อจะ ดึงดูดความสนใจของทั้งสองฝ่ายได้พบกันอันนี้ก็เป็นยุทธศาสตร์ที่สี่ในเรื่องการส่งเสริมให้เกิดตลาดเงินร่วมลงทุน ที่ห้าเรากำลังคิดถึงแนวทางในการที่จะจะ เชิญชวนบริษัทที่จดทะเบียนในอนาคตนะครับบริษัทที่ มีลักษณะที่มีความพร้อมเนี่ยเราต้องการอย่างยิ่งและเราพบว่าบริษัทที่มี private equity fund เข้าไปร่วมลงทุนเนี่ยนะครับมักจะจัดบ้านไว้อย่างดีนะครับทำให้กระบวนการพิจารณาคัดเลือกเลือกรับบริษัทเข้าจดทะเบียน ไอ พี โอ เนี่ยรู้สึกว่าสะดวกดีมากขึ้นเยอะเราก็อาจจะมีแนวความคิดว่าบริษัทใดที่มีการ มี พี อี มี Private Equity Fund ไปร่วมลงทุนนี้ เราอาจจะทำมาศึกษารูปแบบอาจจะเปิดช่องทางให้กระบวนการรับจดทะเบียน เสนอขายหุ้นครั้งแรกนี้อาจจะสะดวกขึ้นเพราะว่าจริงๆก็สะดวกจริงๆเพราะว่าเนื่องจากว่าเขาปรับปรุงบริษัทมาดีเพราะเนื่องจาก private equity fund นั้นเข้าไป ลงทุนบริษัทก็ต้องปรับปรุงบริษัทให้ดีก่อนเพราะตนเองก็มีเดิมพันนั้นก็ต้องดูบัญชีอะไรต่างๆให้ถูกต้องผู้สอบบัญชีก็ต้องถูกต้องบัญชีก็ต้องเล่มเดียวเพราะว่าเนื่องจากว่าเขาเองก็ไม่ต้องการมีหลายบัญชีเหมือนกันเขาต้องการดูให้ถูกต้องเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งในแนวห้าแนวทางนี้เนี่ยเราก็ได้เริ่มต้น พิจารณาศึกษาอยู่นะครับก็เป็นแนว หลาย แนวทั้งหมดห้าแนวเนี่ยบางอันก็เริ่มไปแล้วนะครับเพื่อจะนำมาทำให้ตลาดทุนเงินร่วมลงทุนนี้พัฒนาเติบโตต่อไปให้ได้นะครับอันนี้ก็เป็นแนวทาง ห้าแนวทางซึ่งทางก.ล.ต.ก็กำลังศึกษาลู่ทางอยู่ที่จะ ยกระดับตลาดทุนเงินร่วมลงทุนนี้ให้กว้างขวางขึ้น วันนี้ก็เป็นวันที่มีประโยชน์อย่างยิ่งที่เราต้องการฟังความคิดเห็นของท่านทั้งหลายซึ่งเป็นเจ้าของผู้ประกอบการธุรกิจรวมไปถึงผู้ประกอบการในธุรกิจเงินร่วมลงทุนอยู่ไม่น้อยนะครับได้มารับฟังแลกเปลี่ยนกันระหว่างผู้บริหารนะครับเดี๋ยวท่านก็จะได้ฟังจากวิทยากรหลายท่านซึ่งเป็นผู้มีประสบการณ์มีความเชี่ยวชาญด้านนี้รวมทั้งผู้บริหารซึ่ง บริหารกิจการซึ่งมี private equity fund มาร่วมลงทุนแล้ว และ และก็จดทะเบียนในหลักทรัพย์ไปแล้วก็มีนะครับ รวมทั้งนายกสมาคมเงินร่วมทุนก็ท่านก็จะมา แลกประสบการณ์จริงของท่านด้วยนะครับมาเล่าบทบาทของสมาคมให้พวกเราฟังด้วยนะครับก็หวังว่าการ ก้าวสำคัญอีกครั้งหนึ่งของก.ล.ต.ในเรื่องนี้นะครับจะนำมาซึ่ง แม้ว่าจะเป็นก้าวหนึ่งก้าวของเราแต่ก็น่าจะเป็นก้าวสำคัญของการพัฒนาตลาดทุนและก้าวสำคัญของการพัฒนาเศรษฐกิจครั้งสำคัญของประเทศไทยด้วยเช่นเดียวกันครับผมขอเปิดสัมมนาในวันนี้แล้วก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้แสดงความเห็นได้อย่างเต็มที่แลกเปลี่ยนความเห็นได้อย่างเต็มที่นะครับขอบคุณครับ